รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
พบกับเราสองคนเช่นเคยนะครับทุกเช้าวันเสาร์กับรายการ Smart Chef ครับ
ค่ะ วันนี้พี่อยากจะให้คุณมิกจัดให้พี่แบบจัดหนัก
จัดหนักงั้นเดี๋ยวจัดอาหารจีนให้เลยแต่ว่าน้ำหนักอาจจะไม่ได้ขึ้นแต่ความอร่อยได้อย่างแน่นอนวันนี้ครับเรามาที่นี่เลยภัตตาคารอาหารจีน
ได้ไหม
Long Fong ครับผมไปช่วงครัวเด็กสมบูรณ์เลยครับ
โอ้ ค่ะ
ไม่รู้ว่าต้องโตท่ามกลางหมู่ดอกไม้มากมายขนาดไหนเธอจึงได้ครอบครองรอยยิ้มที่สวยงามขนาดนี้
ช่วงครัวเด็กสมบูรณ์
ทำให้รักใครไม่ได้
มาช่วงครัวเด็กสมบูรณ์ครับ
ค่ะ และตอนนี้เราต้อนรับคุณผู้ชมที่ห้องอาหาร Long Fong นะคะ พร้อมกับเชฟอำนาจเชฟประจำห้องอาหารค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับเชฟครับผมนี่
ครับ
ค่ะ
ซึ่งที่นี่ก็คือ Swissotel Le Concorde นั่นเองและนี่คือภัตตาคารอาหารจีนประจำโรงแรมนี้ใช่ไหมครับ
ใช่แล้ว
ครับ
ค่ะ
และทีละอาหารที่เราเสิร์ฟนี่มีอะไรบ้างครับปกติเราจะมีทั้งดิ่มซำ
ครับ
มีทั้ง à la carte
ครับผม
แต่จริงๆแล้วเห็นบอกตอนนี้มีทั้งบุฟเฟ่ต์กลางวันและเย็น
ครับ
กลางวันและเย็นในราคาเท่ากัน
โอ้ คือเท่าไหร่ครับ
930 บาทเน็ต
เน็ต
เน็ต
และอย่างเช่นเมนูสาธิตของเราในวันนี้นะครับ
อันนี้จะเป็นกุ้งแคนาเดียนผัดซอส XO นะครับ
เราใช้ผลิตภัณฑ์ตราเด็กสมบูรณ์อันไหนบ้างครับอันนี้
ค่ะ
ก็มีซอสหอยนางรมสูตรเข้มข้น
ครับ
ค่ะอัน
แล้วก็จะ
ผม
นี้
มีซอสปรุงรสฝาเขียว
ซอสปรุงรสฝา
อ๋อ
นะครับ
เขียว
เห็นบอกว่ามีซีอิ๊วขาวสูตรหนึ่งด้วย
ครับซีอิ๊วขาวสูตรหนึ่ง
อ๋อและอย่างซอส
อืม นะคะ
XO นี่คือที่นี่นี่คือเชฟเป็นคนทำเอง
ครับ
อ๋อ หอมมากเดี๋ยวก่อนนะอันนี้นี่คืออยู่ในบุฟเฟ่ด้วยหรือไม่ใช่
อันนี้
อันนี้เป็น à la carte ครับ
เป็น à la carte อ๋อแต่เป็นโปรโมชั่นของโรงแรมในช่วงนี้ครับผม
à la carte ใช่เอาละค่ะอันนี้เอาใจคนชอบชีสใช่ไหมคะ
ครับ
ค่ะ
เป็นอะไรครับอันนี้
ตัวนี้เป็น Canadian Lobster อบชีสครับครับ
โอ้ยน้ำลายสอหน่อยน้ำลายสอ
อืม
อันนี้คืออะไรครับ
<laughs> นะคะ
อันนี้สำหรับคนรักสุขภาพนะเป็น Canadian Lobster สลัดเซี่ยงไฮ้ครับ
โอ้
โอ้
แล้วควรจะเริ่มชิมจากจานไหนดีครับเชฟ
สลัดครับ
สลัดก่อน
จะเห็นว่าวันนี้เนี่ยไม่ได้เตรียมมีดมา ไม่ได้เตรียมอะไรมาเลย
ครับ
เพราะว่าส่วนหนึ่งของเคล็ดลับในการที่ ทางโรงแรมเสิร์ฟให้ก็คือเราทำ lobster แบบทานง่ายใช่ไหมคะ
ครับ
ค่ะ
นี่อ๋ออย่างนี้ทานได้เลยเหรอครับเนี่ย
ครับผม
อืม
อ๋อเชฟแกะมาให้เสร็จหมดแล้ว
ครับ
อืม
อืม อร่อยจังเลยนะคะ กรอบแต่ว่าเนื้อแน่น
อันนี้นะครับ
ตัวนี้ก็เป็นอบชีสครับ
โอ้
ขอบพระคุณค่ะ อึ้งไปชั่วขณะ
ไปกันพอดีมากเลยอร่อยกลมกล่อม
มันยืดแล้วก็เกาะในเนื้อของ lobster นะคะ
ใช่ต่อไปเป็น
ก็ตัวนี้ก็จะเป็น
ผัดกระเทียม
ครับ
ครับผม อร่อยมาก
อร่อยเข้าเนื้อทุกอย่างเลยนะคะ
มันหอม
ทำหน้าที่ต่อค่ะคุณมิกเพราะยังเหลืออีกจาน
ไม่เอาครับผมจะกินอย่างเดียวครับ
ยังเหลือ
<laughs> นะคะ
นี่เมนูสาธิตของเราในวันนี้
ครับ
ค่ะ
นี่ไงเชฟเขาแกะมาให้แล้วเห็นไหม ออกง่ายมากเลยบึ้ง
อืม อร่อยจริงด้วย ถ้าคุณผู้ชมนะคะไม่ได้มีโอกาสได้มาชิมนี่พลาดอย่างแรงนะคะ
เสียดายตายชักเลย
ต้องมาชิมให้ได้แล้ว
ใช่ครับแล้ววันนี้เราก็มีผลิตภัณฑ์มามอบให้กับเชฟด้วยนี่ครับเชฟครับรับไปเลยครับผลิตภัณฑ์ตราเด็กสมบูรณ์ขอบคุณมากนะครับเชฟ
ก็ ค่ะ ค่ะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณค่ะค่ะเดี๋ยวเราไปเจอกันในช่วงของย้อนตำนานความอร่อยโดยน้ำดื่มช้างค่ะ ช่วงย้อนตำนานความอร่อย สนับสนุนโดยน้ำดื่มช้าง
ย้อนตำนานความอร่อยโดยน้ำดื่มช้างวันนี้อลิงมาที่เทศกาลงานเจเยาวราชค่ะคุณผู้ชมมาตามหาร้านขนมในตำนานนะคะ ที่เขาบอกว่าอร่อยแล้วก็หาทานยากมากๆเลยล่ะค่ะแม่ได้ยินเสียงตุ๊บตับตุ๊บตับอย่างนี้นะอลิงว่าอลิงมาถูกร้านแล้วแน่นอนเลยค่ะ ร้านขนมง่วนฮ่ะเซ้งนะคะ เดี๋ยวไปตามหาเจ้าของร้านกันเลยดีกว่าค่ะ พี่เอคนไหนคะ
คนนี้ค่ะ
พี่เอใช่ไหมคะสวัสดีค่ะพี่เอ
สวัสดีค่ะ
เจอตัวแล้วล่ะค่ะ เดี๋ยวเราเข้าไปคุยกับพี่เอเลยดีกว่าค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ ค่ะ เป็นไงมั่งคะ
อร่อยมากค่ะพี่เอขนมตุ๊บตับหาทานยากมากเลยนะคะเนี่ยแล้วก็
ค่ะค่ะ
โชคดีมากเลยที่ได้มาทานในงานเจนี้ค่ะ
ค่ะ
อลิงสงสัยมากเลยค่ะว่าร้านง่วนฮ่ะเซ้งเนี่ยนอกจากขนมตุ๊บตับมีขนมอะไรอีกบ้างคะพี่เอ
ก็จะมีเป็นขนมเปี๊ยะ เป็นขนมโบราณนะคะ มีหลายอย่างหลายไส้นะคะ
อย่างขนมตุ๊บตับนี่โหข้างหลังนี่ทำกันแบบตุ๊บตับตุ๊บตับคึกคักน่าดูเลยค่ะคุณผู้ชมมีแบบไหนบ้างเพราะหลิงเห็นว่ามีไส้มีแบบ คือมันเริ่มตั้งแต่เริ่มต้นเลยค่ะมันมีไส้งาดำไส้เม็ดมะม่วงเลยตั้งแต่แรกเลยไหมคะ
อันนี้ไม่ใช่ค่ะ สูตรดั้งเดิมของเราก็จะเป็นถั่วลิสงกับน้ำตาลค่ะ
อย่างที่อหลิงทานอย่างนี้ถูกต้องใช่ไหมคะ
ค่ะค่ะ แล้วคุณแม่ก็มาเพิ่มลายตัวที่มันมีงาดำใส่โรยงาดำเข้าไปข้างใน แล้วก็มาตามด้วยเม็ดมะม่วงหิมพานต์ค่ะ
อย่างพี่เอนี่รุ่นที่เท่าไหร่แล้วคะ
ค่ะ รุ่นที่3ค่ะ ร้านเปิดมาตั้งแต่รุ่นอากงอะค่ะ
อากงประมาณกี่ปีได้แล้วคะพี่เอ
ก็ 90 ปีแล้วค่ะ
โอ้โฮอีก10ปีนี้ก็จะ100แล้วนะคะเนี่ยวิธีการทำก็ยังเป็นแบบโบราณนี่คือสมัยก่อนนี้ตุ๊บตับเขาทำเป็นอย่างงี้เลยไหมคะพี่เอ
ค่ะ ค่ะ แบบนี้เลยค่ะ นี่แบบรุ่นโบราณค่ะ
รุ่นโบราณเลยคือเริ่มแรกนี่เขาจะต้องทำยังไงกันก่อนนะคะขนมตุ๊บตับ
ค่ะ ก็จะมีการลงกระทะลงมาเสร็จแล้วก็รอถั่วเย็นสักพักแล้วก็เริ่มทุบ
อื
ทุบเสร็จเราก็จะได้เป็นเปลือกก็จะยืดยืดออกมาแล้วก็ใส่ไส้
ม อ๋อ
ถั่วลิสงข้างในอย่างเงี้ยค่ะ
อย่างงี้ใช่ไหมคะ
ค่ะ
แล้วร้านอยู่ที่ไหนนะคะบอกคุณผู้ชมได้เลยค่ะพี่เอ
อ๋ออยู่ตรงถนนจันทร์นะคะ ถนนจันทร์แล้วก็อีกสาขาหนึ่งอยู่ตรงถนนพลับพลาชัยค่ะ ใกล้ๆกับสน.พลับพลาชัยค่ะ
ร้านเปิดทุกวันไหมคะพี่เอ
เปิดทุกวันค่ะจันทร์ถึงวันอาทิตย์นะคะ
เปิด พี่เอค่ะถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมอยากจะไปที่ร้านนะคะก็สามารถโทรมาได้เลยตามเบอร์ที่เราขึ้นให้ไว้นะคะวันนี้ต้องขอบคุณพี่เอมากเลยค่ะที่ให้อลิงได้มาทานขนมตุ๊บตับแบบนี้ค่ะขอบคุณมากเลยค่ะ
ค่ะ ค่ะขอบคุณมากค่ะยินดีค่ะค่ะ
สนับสนุนโดย น้ำดื่มช้าง
สนับสนุนโดย
ซอสหอยนางรมสูตรเข้มข้นตราเด็กสมบูรณ์ ใหม่ หอมอร่อยยิ่งขึ้น
เครื่องปรุงรสไอเชฟ
มองมุมใหม่ สีสันใหม่ ช้างเติมเต็มคำว่าเพื่อน
สวัสดีครับทอมมี่ครับ
สวัสดีค่ะ แนทค่ะ กลับมาพบกับเราสองคนอีกแล้วนะคะ ในช่วงทางลัดทางประหยัดกับ Isuzu ค่ะ
ครับวันนี้พี่แนทจะพาทอมมี่ไปจังหวัดนครปฐมใช่ไหมครับ
ใช่แล้วค่ะ วันนี้เราจะไปกันที่วิสาหกิจชุมชนริมคลองมหาสวัสดิ์ค่ะแล้ววันนี้เราสองคนก็จะพาไปดูการแปรผลผลิตทางการเกษตร ก็คือพาไปดูการทำขนมข้าวตังนั่นเอง
อ๋อผมอยากรู้แล้วครับว่าวิธีการทำขนมข้าวตังนั้นเป็นยังไงครับพี่แนท
ค่ะพี่ก็อยากรู้แล้วเหมือนกันงั้นเดี๋ยวตามไปดูดีกว่าว่าเราสองคนจะเลือกใช้เส้นทางลัดเลาะเส้นทางไหน เดินทางไปยังวิสาหกิจชุมชนริมคลองมหาสวัสดิ์ตามไปพร้อมๆกันเลยค่ะ
ไปกันเลยครับ
เส้นทางลัดเลาะวันนี้ครับพาคุณผู้ชมเดินทางจากถนนกาญจนาภิเษกบริเวณอำเภอบางใหญ่จังหวัดนนทบุรีโดยใช้ทางหลวงชนบทนนทบุรี 1016 มุ่งหน้าไปอำเภอศาลายาจังหวัดนครปฐมครับ เมื่อเข้าสู่ทางหลวงชนบทนนทบุรี 1016 แล้วขับรถไปตามทางบังคับจะข้ามคลองประปามหาสวัสดิ์และจะเชื่อมเข้าสู่ทางหลวงชนบทนนทบุรี 5005 ครับ ใช้เวลาอีกพักใหญ่จะพบทางบังคับเลี้ยวซ้ายบริเวณวัดต้นเชือกจากนั้นจะข้ามคลองบางใหญ่เชื่อมเข้าสู่ทางหลวงชนบทนนทบุรี 5014 ขับรถไปตามทางบังคับครับจนสุดทางให้เลี้ยวขวาแล้วจะข้ามคลองนาราภิรมย์แล้วขับรถตรงไปจะพบกับทางหลวงชนบทนครปฐม 3004 ให้เลี้ยวซ้ายครับขับตรงไปอีกไม่นานก็จะมาถึงบริเวณมหาวิทยาลัยมหิดลศาลายาครับ
มาถึงแล้วค่ะที่แหล่งท่องเที่ยวเชิงเกษตรริมคลองมหาสวัสดิ์
งั้นเราเข้าไปทำข้าวตังกันเลยไหมครับพี่
ป่ะพี่อยากรู้แล้วว่าข้าวตังเนี่ยเขาทำกันยังไง
โหงั้นไปดูกันเลยครับ
ไปค่ะ ค่ะคุณผู้ชมคะเดี๋ยววันนี้พี่เพนจะเป็นคนสอนแนทกับทอมมี่ทำข้าวตังใช่ไหมคะ
ได้ค่ะ
ค่ะงั้นต้องเริ่มที่อะไรก่อนคะพี่เพน
ค่ะ เดี๋ยวพี่เพนขออันนี้ก่อนนะคะก็คือที่นี่เราจะเป็นกลุ่มแปรรูปข้าวก็คือเอาข้าวมาทำเป็นขนมเรียกว่าขนมข้าวตังที่เราเอามามีข้าวไรซ์เบอร์รี่ก็คือตัวนี้สีม่วงแล้วก็ตัวนี้เป็นข้าวกล้องหอมมะลินะคะก็คือเราเอามาแปรรูป
ค่ะ ค่ะ
วิธีการทำก็คือง่ายๆเลยเราเอาข้าวไปหุงให้สุกให้เป็นแบบนี้
ค่ะ
ให้เป็นข้าวสวยนะคะ
อ๋อค่ะ
เป็นข้าวสวยเสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะมาทำการอัดแผ่นนะคะ ใส่ไปได้เลย นี่แล้วเขาจะเด้งขึ้นมาเรากดนะคะ
อืม
กดเลย ทอดเสร็จแล้ว อันนี้เป็นน้ำปรุงรสนะคะ
ค่ะ
จะมีส่วนผสมของผักชี กระเทียมพริกไทยน้ำตาลปี๊บแล้วก็น้ำพริกเผาหวาน
เป็นยังไงบ้างทอมมี่อร่อยเนาะ
โอ้ถือว่าอร่อยมากเลยพี่
ใช่ และที่สำคัญก็ยังมีประโยชน์ด้วยนะคะ เพราะว่าส่วนใหญ่เราทำมาจากธัญพืชหมดเลย
ใช่ และพี่เพลงครับถ้าท่านผู้ชมทางบ้านอยากจะมาครับคือมาได้ตลอดเวลาหรือเปล่าครับ
ใช่ค่ะ ที่นี่เราเปิดทุกวันแล้วก็เปิดตั้งแต่เช้าถึงเย็นนะคะ
ครับ
สำหรับวันนี้เราสองคนต้องขอขอบคุณพี่เพนมากๆนะคะ
ขอบคุณมากครับ
สวัสดีค่ะ
ค่ะหมดเวลาแล้วค่ะ ช่วงนี้เดี๋ยวกลับมาพบกับเราสองคนได้ใหม่สัปดาห์หน้ากับช่วง
ทางลัดทางประหยัดกับ Isuzu
วันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
สนับสนุนรายการโดย ใหม่ Isuzu D-Max Super Daylight
คุณมิกำลังเพลินมากกับติ่มซำ นะคะ ติ่มซำอยู่ในไลน์บุฟเฟ่
บุฟเฟ่
นะคะ มีอาหาร 80 กว่าชนิดเปิดกี่โมงปิดกี่โมงคะ
เปิด 11 โมงครับ
11 โมงก็มากันได้แล้วนะคะ แล้วก็จะหยุดช่วงหนึ่งก่อน
ก็จะ
สักประมาณ
11 โมงครึ่งถึง
บ่าย 2 โมงครึ่ง
บ่าย 2 โมงครึ่งนะคะ
แล้วก็6 โมงถึง4 ทุ่มครึ่ง
นะคะ
เอาละครับวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณเชฟอำนาจมากๆเลยนะครับ
ขอบพระคุณมากค่ะ ขอบคุณค่ะ
คุณผู้ชมครับวันนี้หมดเวลาลงแล้วนะครับ ต้องขอขอบคุณเสื้อผ้าจาก B Story ครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับ คุณผู้ชมสามารถติดตามข้อมูลข่าวสารของรายการได้ใน Instagram แล้วก็ Facebook ที่ Smart Chef CH5 ครับส่วนวันนี้เราทั้ง3คนลาไปก่อนพบกันใหม่สัปดาห์หน้าครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สนับสนุนโดย ซอสหอยนางรมสูตรเข้มข้นตราเด็กสมบูรณ์ ใหม่ หอมอร่อยยิ่งขึ้น
ไร่ทิพย์ธัญพืชสะอาด คัดจากไร่ Healthy Made เหมาะสำหรับคนรักสุขภาพทุกเพศทุกวัย
วุ้นเส้นตราชอช้าง